สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ได้ยินชัดไหมคะ อันนี้จะเป็นรูปแบบเวทีกลางแจ้งนะคะ คอนเสิร์ต เปิดเปิดฤดูกาลนะคะ เป็นคอนเสิร์ตมินิของคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ ของทีมงานเสียงอิสานวันที่ สิบแปด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้เราจะใช้เป็นฉากนะคะ ฉากของแต่ละฤดูกาลนะคะ เพื่อมาปรับเปลี่ยนนะคะ เหมือนที่เฮียได้อธิบายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นะคะ ทีมงานติดตั้งเวทีนะคะ แล้วก็พี่ฉัตรนะคะ ว่าว่าปีนี้เราใช้ระบบเสียงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็รูปแบบของเวทีท่านใดมีคำถามสามารถสอบถามได้นะคะ เป็นพี่ฉัตรของเรานะคะ
ก็กำลังจัดระบบไฟครับตอนนี้ เต็มระบบแน่นอนครับ ไฟแสงสีเสียงครับผม
ตึงไหม
ก็มีอะไรก็สอบถามได้นะครับติชมได้ ประมาณ
ตอนนี้ก็ยัง
ยังไม่เต็มร้อยครับ
ยังไม่เต็มร้อยนะคะ เพราะว่ากำลังติดตั้งกันอยู่
ชายเชิญก็กำลังจะเตรียมใส่ครับผมแดดร้อนครับแดดร้อน
แดดร้อน ใช่ค่ะ แดดร้อน ปีนี้ไม่ใช้รถหรอครับ แฟนคลับถาม
ทีนี้ก็ไม่ครับผมเป็นนั่งหลังหมด
ตึงแล้วนะน้องตึงนั่นเลย
ประมาณนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สอบถามได้นะคะ
มีอะไรก็พูดคุยได้เลย
พูดคุยกับร่วมพูดคุยกับพี่ฉัตรได้นะคะ
ติชมได้ พอดีผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
ไม่สวยไม่สวยยื้อทำไม
ปีนี้เราจะไม่ใช้รถนะคะ
ใช่ครับ
เราจะพาขึ้นไปชมนะคะ
ไป
ให้พี่ฉัตรพาไปชมเลยค่ะ
มาเลยพาโจมพาเรามาชมเลยให้ขับมาเลย
นะคะ
นี่ครับผมสวัสดีครับสามร้อยกว่าท่านครับ นี่ครับแผนกไฟของเราก็ กำลังเตรียมระบบครับ พี่หนึ่งว่าจัดเต็มแน่นอนครับพี่หนึ่งว่า โอ้โหพี่หนึ่งหล่อจังเลย <laughs> นี่ครับ แสดงที่บ้านพักครับผม อ่านี่ครับระบบไฟเราจัดเต็มแน่นอนครับ กำลังเตรียม รอขึ้นครับผม
งานแรกมันจะเป็นยุ่งๆหน่อย
ส่วนตู้ลำโพงเราก็ วันนี้ก็ จะทำลายเม้นใหม่ครับผม เสียงกลางกับตู้เบียดครับ ไฟของเรา จอของเราก็มาแล้วนะครับแต่ยังไม่ติดครับผม มาแล้ว นี่ครับ จอใหญ่มากนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับผม โอ้โหไฟจวน <laughs> ขอกำลังใจให้ทีมงานคอนวอยทีมงานไฟเครื่องเสียงด้วยนะครับ <laughs> แดดเปรี้ยงเลยครับช่วงนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอากาศมันร้อน
เฮียเฮียไปไหนไม่รู้ครับผม เอาแอดมินแอดมินทำไมไม่มาพูดเนี่ยอะไร อะไรนี่
ค่ะ
<laughs>
ตอนนี้ก็ประมาณช่วงบ่ายสองนะคะ แดดก็จะฮ้อนๆเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นเวทีหน้าลำโพงของเขาค่ะ ปีนี้ทำแน่นอนนะคะ เวทีหน้าลำโพงนะคะ เอาใจแฟนคลับทุกท่านเลยค่ะ พี่พายางเบิงค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นเวทีมินินะคะ ค่ะ เป็นสเต็ปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถลำโพงนะคะ รถลำโพง ตัวเดิมนะคะ อันนี้เป็นทางขึ้นของ พี่ๆแดนเซอร์นะคะ อันนี้จะเป็นด้านบนเวทีของเรานะคะ จะใช้สองคานไฟนะคะ คานไฟสองอัน เป็นฉากเก่าค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง อันเป็นฉากเก่าเนาะ เอามาประยุกต์ใส่ค่ะ ส่วนสำหรับพี่น้องท่านใดอยากซื้อบัตรเข้ามารับชมในบ้านพักนะคะ ก็ซื้อได้เลยบัตรสองมื้อ บัตรราคามื้อละสองร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ อันนี้ราคานี่ก็จะรวมผลตรวจ เอ ที เค ค่ะพี่น้อง แล้วก็ เป็นการรับชมแค่ห้าร้อยท่านต่อมื้อเนาะค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถซื้อบัตรเข้ามาได้เลย แต่ว่าต้องได้รับผลการฉีดวัคซีนครบสองเข็มด้วยค่ะพี่น้อง เวทีใหญ่มากค่ะ โอแคบเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดี สี่ร้อย คนดูนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของทีมอาจารย์นักดนตรีจ้ะ ทุกท่านก็จะได้เห็น อาจารย์นักดนตรีนะคะอยู่ทางหลังส่วนของทางหลังเวที สำหรับท่านใดที่ยังบ่ซื้อบัตรกลุ่มปิดเนาะค่ะก็สามารถทักเข้ามาซื้อได้ที่เพจเลยค่ะ จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ค่ะ บัตรราคาออนไลน์นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทรับชมสองวันค่ะ ราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ รับชมได้สองวันเลย แต่ถ้าท่านใดสะดวกมารับชมหน้างานก็จองเข้ามาผ่านแอดมินเลยค่ะ บัตร ราคาสองร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ ต่อมือเนาะค่ะ อันนี้เป็นวิธีมินิค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นทีมพี่ๆเขากำลังติดตั้ง ระบบไฟค่ะพี่น้อง ตัดบ่คะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่โอนเกินเนาะค่ะ สำหรับทุกท่านที่ให้กำลังใจก็ สามารถโอนเงินเข้ามาได้ค่ะ พี่น้องค่ะ ซื้อบัตรจองตั๋วหรือว่าท่านใด อ่ามีกำลังทรัพย์อยากเพื่อแผ่คนอื่นก็สามารถซื้อบัตรเหมาได้ค่ะก็ซิมีอัน แอดมินคอยแจกเนาะค่ะ พี่น้องกับกิจกรรมต่างๆ กับอันเสียงอิสาน อันนี้จะเป็นลำโพงข้างฝั่งทางขวานะคะ พี่น้อง แสดงอยู่บ้านพักค่ะ วันที่สิบแปด สิบเก้า บ้านพักเสียงอิสานเนาะค่ะ จังหวัดอุดรธานี ท่านใดใกล้หรือว่าสะดวกเข้ามารับชมก็สามารถทักเข้ามาจองบัตร หน้างานได้ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเนาะค่ะ อันนี้เป็นการอ่านเตรียมไล่ให้พี่น้องรับชมเบื้องต้นเนาะค่ะพี่น้องตอน ตอนเย็นถ้าระบบทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์โอเคใกล้ใกล้ความจริงก็เขาจะมีการไล่ซ้อมเตยซ้อมโชว์ให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนค่ะพี่น้องค่ะยามมื้อเว้น พี่ๆเขาก็ กำลังทำงานกันอยู่ท่ามกลางแสงแดด แดดร้อนเลยค่ะ อันนี้จะเป็นฉากที่เอามาคัดเลือกไว้นะคะ ตอนนี้เฮียหน่อยกำลังประชุม เรื่องของการจัดงานอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แอดมินก็เลยรับหน้าที่พาทุกท่านมารับชมก่อน เดี๋ยวได้พบกับเฮียหน่อยแน่นอนค่ะ สำหรับ เอฟ ซี เฮียหน่อยรอรอได้ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เฮียกำลังประชุมอยู่ แอดมินก็เลยพามาเบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ท่านใดที่ยังบ่ซื้อบัตรเนาะค่ะฟ้าวฟ้าวพากันซื้อเด้อพี่น้อง มืออันใกล้ฮอดมื้องาน ทักมารัวๆแอดมินอันบ่ทันจังซี่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับบัตรหน้างานค่ะสองร้อยห้าสิบห้าบาทรวมค่าตรวจ เอ ที เค ค่ะ จองผ่านเพจได้เลย เพราะว่าตัวนี้บ่มีรับจองหน้างานค่ะพี่น้องก็จะคัดเลือกรายชื่อไว้ประมาณครบห้าร้อยคนเขาก็สิคัดเลือกไว้ค่ะ ราคานี่ก็บ่แพงค่ะพี่น้อง ก็เท่ากับว่าบัตรราคาประมาณหนึ่งร้อยบาทเพราะค่าตรวจ เอ ที เค กับประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาทแล้วค่ะพี่น้อง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็แดดร้อนเลยค่ะ เป็นแดดเป็นเวทีกลางแจ้งค่ะ แอดมินกับผ้าออกมากลางแจ้งค่ะ แดดร้อนหลายพี่น้อง แต่ก็อยากเห็นทุกท่านได้รับชมเขาก็ออกมาเบิงออกมาไล่เบิงความเคลื่อนไหวว่าเออฮอดไซแล้ว เพราะว่าเขาก็อยากให้ทุกท่านได้รับชมคือกัน อันนี้เป็นเวทีมินิค่ะพี่น้อง เวทีมินิของเรา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆอันเพิ่นได้ทำงานเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็มาไล่ให้เบิ่งพี่ๆเขาก็ยังบ่อันบ่สามารถอันเฮ็ดอันลงเวทีได้ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะ
ป่ามาบ้องมาบ่
ให้พี่ๆเขาเฮ็ดงานก่อนเดี๋ยวช่วงค่ำๆเดี๋ยวสิพามาอัปเดตอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็ เป็นช่วงกลางวันเนาะค่ะก็ ลงหยังหลายบ่ทันได้ได้มันแดดร้อน
คนเบิ่งหลายไป
สามร้อยเก้าสิบเอ็ดคนค่ะ
มีคนโอนเงินมาให้คอนไว้บ่ เงินเอาไว้ กินแม้แต่น้ำโคกเบิดมือมื้อเนี่ย โอนมาให้แหน่น้ำโคกน่ะ
เป็นอันนี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของเราค่ะพี่น้องทีมติดตั้งนะคะ
คันบ่มีซุมนี้ก็เล่นบ่ได้ได้หางเครื่องเต้นบ่ได้ มันบ่บ่อย เครื่องเต้นบ่ได้คนเลยครับ มันว่าหยองให้กำลังใจคนน้อยในเด้อมันว่าหยอง น้ำโคกก็สิเบิดแล้ว
สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมเราบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะก็สามารถทักเข้ามา ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะพี่น้อง บัตรราคาออนไลน์รับชมสองวันราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะทักเข้ามาที่เพจ เสียงอิสานได้เลยค่ะที่มีแอดมินคอยตอบนะคะพี่น้อง หรือว่าท่านใดสะดวกอยากมารับชมหน้างานแบบเวทีจริงนะคะแบบตืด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 อะไรอย่างประมาณนี้ก็สามารถจองบัตรเข้ามาได้คือกันค่ะที่เพจเสียงอิสานพิมพ์มาบัตรหน้างานค่ะ ราคาเพียงสองร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะรวมที่ตรวจ เอ ที เค รับสิทธิ์เพียงห้าร้อยท่านเท่านั้นค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นรูปแบบเวทีมินินะคะ เวทีด้านหน้าจัดให้ตามคำขอนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน เองจะเป็นท่าหน้าของพี่ฉัตรนะคะเมื่อมีของเฮา กับว่าซอยพี่ๆเขาติดตั้งเวทีคือกัน ถ้าเขามาซื้อบัตรได้ค่ะพี่น้อง ใกล้ฮอดมือแล้ว หรือว่าท่านใดที่ซื้อแล้วอยากซื้ออีกอยากซื้อไว้แจกคนอื่นก็สามารถทักเข้ามาได้คือกันค่ะเป็นบัตรเป็นบัตรเหมา ไว้แจกพี่ๆน้องๆ เสียงอิสานมินิ opening show ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเอาไปส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะอ่านปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอย่างมาอัปเดตอีก เดี๋ยวแอดมินสิมาไลฟ์ให้เบิ่งอีกค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีสามร้อยเจ็ดสิบสองคนค่ะ เดี๋ยวเราปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอัปเดตอีกแอดมินสิมาไลฟ์ให้เบิ่งนะคะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านค่ะ